สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะสำหรับชุดตารางตัวเด่นนี้นะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 22 นะคะ เราจะมาดูผลของวันที่ 20 กันก่อนนะคะ วันที่ 20 ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 611768 นะคะ สำหรับตารางตัวเด่นแอดมาดูกันนะคะ6 6 มานะคะ 1 มา 2 ตัวเนาะแล้วก็ 7 มานะคะ มา 6 มา ขาดเฉพาะ 8 นะคะ พี่น้องจ๋าขาดเฉพาะ 8 ก็มาครบทั้ง 6 ตัวเลยนะคะ ส่วนตัวที่แอดเจาะเนาะล่างของ 6 ตัว ล่างของ 6 ตัวก็คือ 61 61 นี้เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า61 นี้มาตารางเนาะส่วนล่างของ 5 ตัวก็คือ 11 หลุดไปนะคะ มาแต่ดิน 1 เนาะ หรือใครชอบเบิ้ลก็ใส่ไป ส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 17 17 มาในชุดกันตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วน 3 ตัวบน 3 ตัวบนแอดหลุดไปเนาะวันนี้มาเฉพาะล่างของ 4 ตัวนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อเนาะพี่น้องจ๋ายังโอเคเนาะมาในชุดกันตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ไปกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ เรามาดูกันเนาะว่าแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ในตารางตัวเด่นแอดก็จะมี 5 2 7 4 8 0 นะคะ 9 นี้แอดคำนวณออกมาก็มีนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ขอใส่ 9 ไปด้วยนะคะ ถ้า ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่เด้อก็สามารถ จับในตารางนะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่ออกมาก็จะมี80 82 84 89นะคะ70 73 74 78นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอด ให้เป็นชุดกันนะคะ ชุดกันแอดก็จะมี38นะคะ30 09 52นะคะ แล้วก็57นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็เตรียมจดเนาะเดี๋ยวแอดให้ตัวเน้นไปนะคะ ถ้าใครชอบการเบิ้ลอย่าลืมนะคะการเบิ้ลไปที่99หรือ66เนาะ มาดูกันนะคะรอบนี้หลายตัวหน่อยนะคะพี่น้องจ๋ามีการเบิ้ลเข้ามานะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี80 84 70 73 38 09นะคะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นำไปพิจารณาแนวทางนะคะเปรียบเทียบดูก่อนเด้อพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ